ขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ไป มันบ่มาแต่ทางพุ้น ไปก่อน ดันไปลูก ดันไป ดันไปลูก ดันไป ดันไปลูก ดันไป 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 ดีเลย โอ้ มันเล่นลูกคอนำเนี่ย ทางออกแล้วว่าไม่เล่นลูกคอ ได้เลย 26 แล้วละ ล้างให้ดี ล้างให้สะอาด ล้างให้งาม